มาพี่หัวหอม ออกมาเร็วๆ ไปหาคุณหมอกัน น้องพอน้องเฟียสเฮียโฟมารับแล้วนะครับแอบน้องแอบน้องแอบแอบตัวนี้แอบตัวนี้เฮ้ยมาแล้ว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  พี่เฟียสยังไงไอติมของพี่เฟียสว้าว เป็นยังไง
อะไร
อ่าตอนนี้ถึงเวลาพี่หัวหอมไปฉีดยาแล้วนะคะ พี่เฟียสดูดิเจ้าหัวหอมอ่ะเขาสั่นทั้งตัวเลยอ่ะเขาต้องกลัวมากแน่ๆเลยอ่ะ
กลัวอะไรอ่ะ มาม่าโอ้โหไม่ต้องกลัวนะ
ไปไหนไปไหนอ่ะจะหนีคุณหมอไม่ได้นะพี่หอม
S D J.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่หัวหอม วันนี้ถึงเวลาที่พี่หัวหอมจะต้องได้รับวัคซีนแล้วครับ มาพี่หัวหอม ออกมาเร็วๆ ไปหาคุณหมอกัน มาออกมาเร็ว พี่หัวหอมไม่ยอมออกมาทำยังไงดีครับ นี่หัวหอม กินขนมเปล่าหมาม่ามีขนมไม่กินนะ มาเร็ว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  นี่นี่เห็นแกะของกิน นี่จะเปิดให้เลยนะ กินเปล่า <laughs> ออกมาแล้ว มามากินขนมก่อน มาเลยมาเอาในกระเป๋าเร็ว เอามาเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เย้ ตอนนี้พี่หัวหอมเข้ากระเป๋าไปกับหมาม่าแล้วนะ ไปกันเลย เอาพี่โฟกพี่โฟกจะไปทำอะไรเนี่ยทำไมใส่ชุดเต็มยศจังเลยอะครับ
ไปเรียนเทนนิสครับ
อ๋อ จะไปเล่นเทนนิสกันต่อใช่เปล่า เอ๊ก่อนที่เราจะไปเล่นเทนนิส เราจะต้องไปรับน้องฝาแฝดของโฟกก่อนนะ
แล้วหัวหอมฉีดยาตอนไหนอ่ะ
อ๋อหมาม่าก็จะไปรับน้องพอน้องเฟียสก่อน แล้วก็ไปส่งพี่โฟกที่สนามเทนนิส แล้วจากนั้นหมาม่าจะพาหัวหอมไปหาคุณหมอครับ
หัวหอมสู้ๆนะ พี่โฟครับหัวหอมกลัวเหลือเกินกลัวเข็มฉีดยาแล้วก็กลัวคุณหมอด้วยอ่ะ หัวหอมฉีดหลายรอบแล้วอ่ะหัวหอมก็เจ็บตลอดเลยอ่ะพี่โฟ ไม่อยากไปเลย ไม่เป็นไรหัวหอมพี่โฟกฉีดหลายรอบแล้วไม่น่ากลัว
พี่โฟกตอนนี้ถึงโรงเรียนน้องพอน้องเฟียสแล้วนะครับ ได้เวลาลงไปรับน้องแล้ว โหดูดิฝนเพิ่งตกอ่ะ น้องอะไรครับน้องอะไรอ่ะ
น้องพอน้องเฟียส
น้องพอน้องเฟียสเฮียโฟกมารับแล้วนะครับ น้องอยู่ไหนนะ เฮ้ยแอบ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 น้องแอบน้องแอบแอบตัวนี้แอบตัวนี้เฮ้ยมาแล้ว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  แอบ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  <laughs> พี่เฟียสพี่พอสวันนี้เฮียโฟกมารับเลยนะเนี่ย เป็นยังไงพี่พอสพี่เฟียสสนุกหรือเปล่า
สนุก
สนุกมากๆเลยเอาสวัสดีครับเฮียโฟกหรือยัง สวัสดีครับยังครับสวัสดีครับ
มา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 เนี่ย ตรงของเล่นของเรียน
อ๋ออะไรนะ
เชียวห้าชิวเรียน
ใครร้องไห้
มามาไปไหนอ่ะ
อ๋อเฟียสคิดถึงป๊าป๊าหมาม้าหรอคิดถึงเฮียหรือเปล่า อ่ะกอดกันนี่กอดกันถ้าคิดถึงแล้วกอดกันหน่อยโอ้โห
แล้วก็เชื่อหลงอ่ะ
อะอะไรนะ
เชื่อหลง
มีขนมขายด้วยหรอ
นี่
อ๋อร้านขนมอยู่ตรงนี้เหรอก่อนที่เราไปซื้อขนมอย่าลืมใส่รองเท้ากันก่อนนะครับพี่พอสพี่เฟียส
ที่ชิวชิเดี๋ยวห้าด้วย
อ๋อเฟียสร้องไห้อีกแล้วเหรอระหว่างที่พอสเฟียสรอป๊าป๊ามาม้ามารับพอสเฟียสทำอะไรกันอยู่อะครับ
เล่นของเล่นอยู่
อ๋อเล่นของเล่นกันเหรอ
มาเล่นของเล่นอีกแล้ว
ไหนพอสเฟียสเลือกอะไรกันบ้างเนี่ยโอ้โหมีมัชเมลโล่ขายด้วยกับสาหร่าย พอสเฟียสเลือกอะไรเหรอครับ นี่อะไรหรอไอติม ไอติมกูลิโกะนะเนี่ยรสสตรอเบอรี่ด้วย เฟียสเอาอะไรอ่ะ
จะเอาแมว
มัชเมลโล่อะฮะ
คนนี้ว่าอะไรอันนี้อันนี้ไม่ใช่
พี่โบ๊กเอาอะไรอ่ะเลือกอะไรหรอ
ไอติม
อันนี้อะไรมัชเมลโล่ช็อกโกแลตนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่เอาอันนี้
โอ้โหมีนมเปรี้ยวด้วยหรอ
อร่อยด้วยครับอร่อยครับ ครับ อร่อยด้วย
มาเด็กๆก่อนที่เราจะขึ้นรถเรามากินขนมกันก่อนนะครับ
นั่นเนี่ยนี่
โอ้โหพี่พอเขาอยากจะโชว์โรงเรียนของพี่พอนะ นี่มีตัวอะไรเนี่ย
แม่
พวกไก่หรือแม่ไก่นะคะพี่โฟกเป็นไง น่ารักเปล่าพี่เฟียสครับอยู่นี่เขามีไก่กี่ตัวหรอ
ใช่เยอะมาก
มีเยอะมากเหรอไหนไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
ตัวนี้มาร้อน
ตัวไหนอะ
เดี๋ยวตัวนี้มาร้อน
ตัวนั้นเหรอตัวนั้นมันโดนแดดใช่เปล่ามันเลยร้อนพี่เฟียสยังไงไอติมของพี่เฟียสว้าว
มาดู
เป็นยังไง
อะไร
อร่อยจริงๆขนาดนั้นเลยเหรอ
มาม่าไก่ มาม่าไก่
ไออะไรตัวอะไรอ่ะ <laughs> นี่อันนี้โกพี่โป๊ด <laughs> รสสตรอเบอรี่เหมือนเฟียสเลย ว้ายอร่อยเบ้า พี่พอสรู้หรือเปล่าว่าวันนี้ใครมารับพี่พอสอีกคนนึงนะครับ
เจโฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีแค่เฮียโฟกมารับนะมีคนนึงเขารอพี่พอสกับเฟียสอยู่ในรถนะ
มาหาเหรอ
ใช่ใช่หัวหอมมารับด้วยนะ <laughs> ไปเร็ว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 ไปหาหัวหอมเร็ว อ่าเปิดประตู
หามารับด้วยเหรอ
ไหนพี่หัวหอมอยู่ไหนนะ จ้าเอ๋
ฮะเอ๋ ไปกินไหม
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ พี่พอสพี่เฟียสพี่หัวหอมคิดถึงมากเลย
พ่อไปพ่อไป
อ่า
ผมอยากกินขนมอ่ะ
พี่เฟียสครับตอนนี้ใกล้ถึงคลินิกน้องหัวหอมหรือยัง
ได้แล้วเห็นแล้ว
นี่ไงโรงพยาบาลสัตว์ดีนานะครับถึงแล้ว
ใส่รองเท้านี้มา
เขาบอกว่าห้ามใส่รองเท้าส้นสูงเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าให้เราถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้นะครับ
ใช่อ่ะ
อุ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะขนขนฟุยฟุยปูปู
ก็มีอันนี้ที่โรงเรียนอ่ะ
อ๋อมีของเล่นน้องหมาด้วยเหรอ
มาดูที่
มันของเล่นพอดเฟียสเลยใช่เปล่า
ที่โรงเรียนพ่อก็มีอ่ะ
จริงเหรอเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอเด็กๆอ่ะเล่นเหมือนน้องหมาเลย
ใช่ มันมัน มันมันมีอันนี้ด้วยมันมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักพี่หัวหอมกันนะ อ่าพี่หัวหอมชั่งน้ำหนักก่อนนะครับนี่นั่งเลย กี่กิโลแล้วนะ อึ๊บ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  อ่าน้ำหนักสองกิโลกว่าแล้วนะครับ ไปไหนไปไหนอ่ะจะหนีคุณหมอไม่ได้นะพี่หอม
ไม่ต้องกลัวแล้วฉีดตูตูดแล้ว
อ๋อพี่เฟียสก็ฉีดตรงตูดเหรอ
ใช่
เอางั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่เฟียสฉีดแทนหัวหอมได้เปล่า
คล้ายคล้ายคล้ายกัน
อ๋อพี่พอสพี่พอสชอบตัวนี้เหรอ
ค่ะ คือตัวตัวแบ็คแมน
อ๋อเขาหน้าตาเหมือนเพื่อนหัวหอมใช่ไหมน้องแบทแมนหรือเปล่า
มันมาน่ารักอ่ะมันมาคันน่ารักอ่ะ
ที่เป็นพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะ
มันมาน่ารักอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะหรอ
เนี่ยตัวนี้นี่คือ
อ๋อตัวนี้ก็น่ารัก
อันนี้ก็มีแล้ว
พี่เฟียดูดิเจ้าหัวหอมอ่ะเขาสั่นทั้งตัวเลยอ่ะเขาต้องกลัวมากแน่ๆเลยอ่ะ
มาอะไรอ่ะ มามาโอ้โหไม่ต้องกลัวนะ
อ่าไม่ต้องกลัวนะ
มามามาคันเหมือนกันเลยอ่ะ
แป๊บเดียวฉีดเจ็บไหม
ไม่เจ็บเดี๋ยวให้เอาของใส่ใส่ชุดวัวละ
ฮะอันนี้ชุดอะไรหรอ
ชุดวัว
อ๋อนี่ชุดกันขนร่วงโอ้โหลายวัวแล้วครับอุ้ยแต่ว่ามันตัวใหญ่ไปเป้าหัวหอมน่าจะใส่ไม่ได้หรอกพี่พรนี่พี่หัวหอมชุดกิโมโน หัวหอมจะใส่ได้หรือเปล่าอะครับเดี๋ยวลองดูลองดูว่าหัวหอมใส่ได้เปล่านะไหนดูซิพี่หัวหอมอุ้ยเหมือนอะไรเนี่ยหนุ่มหนุ่มญี่ปุ่นเลย เขาใส่ชุดกิโมโนเท่มากเลยอะเป็นชุดกิโมโนของผู้หญิงไม่ใช่เหรอครับใช่เปล่าเออไม่เป็นไรแต่ว่าพี่หัวหอมใส่แล้วน่ารักหมาม่าก็จะซื้อให้พี่หัวหอมนะ อ่าตอนนี้ถึงเวลาพี่หัวหอมไปฉีดยาแล้วนะครับ พี่เฟียสครับพี่หัวหอมยังฉีดยาไม่ได้เพราะว่าพี่หัวหอมตัวอุณหภูมิสูงมากเลยคุณหมอให้ตากแอร์แป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยกลับไปฉีดวัคซีนใหม่นะ พี่หอมโผล่หน้ามาหน่อย
ฮ่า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 อยากไปข้างนอกอ่ะ
ทุกคนตอนนี้พี่หัวหอมฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูดิเจ็บเป้าเจ็บเป้า โดนไปสองเข็มเลยนะเพื่อนๆพี่หอมเก่งมากเลยลูก